มากันที่ นี่ค่ะ ความคืบหน้าคดีอดีตผู้กำกับโจ้กันบ้างยังอยู่ในความสนใจของประชาชนนะคะ วันนี้ทางกองปราบปรามได้มีการประชุมชุดสืบสวนสอบสวนหลังลงพื้นที่เก็บข้อมูลสอบปากคำพยานได้แล้วหลายปากค่ะ พลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มผู้บังคับการกองปราบปรามเปิดเผยขั้นตอนหลังกองปราบปรามโอนสำนวนคดีพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลหรือว่าอดีตผู้กำกับโจ้กับพวกที่ใช้ถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหาจนเสียชีวิตอย่างทรมานว่าคณะพนักงานสอบสวนจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วันก่อนส่งสำนวนให้ปปช.ค่ะ และในทางคดีตอนนี้พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำตำรวจหกนายซึ่งเป็นชุดจับกุมในฐานะพยานเบื้องต้นพยานให้การเป็นประโยชน์โดยยอมรับว่าอยู่ในเหตุการณ์จับกุมจริงแต่หลังจากนั้นจะมีพฤติกรรมอย่างไรต้องตรวจสอบในรายละเอียดและตำรวจทั้งหกนายจะเข้าข่ายความผิดด้วยหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับรายละเอียดของการสอบสวนส่วนกระแสข่าวที่อดีตผู้กำกับโจ้ป่วยเป็นโรคไบโพล่านั้นอยู่กับขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานว่าเป็นก่อนหรือหลังมีการรักษาตัวหรือไม่การจะมากล่าวอ้างแบบเลื่อนลอยนั้นไม่มีน้ำหนักในทางคดี ส่วนคนที่นำคลิปเหตุการณ์ ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นคนในหรือคนนอกหากไม่พบคนปล่อยคลิปก็ยังสามารถดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้หากคลิปดังกล่าวตรวจสอบแล้วว่าไม่ได้มีการตัดต่อก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่สำคัญและก็สมบูรณ์ในการดำเนินคดีค่ะ ด้านพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการกองปราบปรามก็บอกว่าได้มีการเรียกประชุมชุดทำงานหลังลงพื้นที่เก็บรวบรวมข้อมูลนะคะว่ายังขาดข้อมูลในส่วนไหนบ้างที่จะต้องลงพื้นที่สืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมและขณะนี้ได้สอบปากคำพยานไปมากพอสมควรแล้วส่วนที่มีการอ้างว่าอดีตผู้กำกับโจ้เคยป่วยไบโพล่าจะมีผลต่อคดีหรือไม่พันตำรวจเอกอเนกบอกว่าตามหลักกฎหมายการกระทำความผิดถ้ากระทำโดยรู้สำนึกผิดชอบชั่วดีจะมาอ้างว่าเป็นไบโพล่าไม่ได้แต่หากเขาทานยากระทำไปไม่รู้ผิดชอบชั่วดีก็อีกเรื่องหนึ่งแต่อาการของผู้กระทำผิดไม่ใช่อย่างนั้นคดีนี้ไม่ยากคดีนี้ไม่ยากค่ะเพราะมีคลิปแห่งพฤติการการกระทำความผิดอยู่แล้วเป็นดุลพินิจของศาลจะมองอย่างไรขอให้ประชาชนมั่นใจว่าคดีดำเนินมาโดยถูกต้องเป็นธรรมมีอัยการเข้ามาร่วมด้วยเชื่อมั่นได้เลยว่าสององค์กรไม่เอาชื่อเสียงมาทิ้งไว้กับเรื่องนี้การสอบสวนตรงไปตรงมาข่าวลือก็ลือกันไปส่วนเรื่องจริงอยู่ในสำนวน ผู้สื่อข่าวรายงานมานะคะว่าการประชุมดังกล่าวชุดสืบสวนสอบสวนของกองปราบปรามมีการนำข้อมูลมาวางบนโต๊ะแยกโต๊ะกันในลักษณะวงกลมค่ะมีหัวหน้าชุดคอยเรียบเรียงหลักฐานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนโดยเฉพาะพฤติกรรมของตำรวจในชุดศูนย์ห้าที่ไปเรียกรับผลประโยชน์เพื่อนำมาประกอบสำนวนการสอบสวนว่ามีตำรวจคนไหนในชุดที่เข้าข่ายการกระทำความผิดทั้งอาญาและวินัย ขณะที่ความคืบหน้าการย้ายตัวอดีตผู้กำกับโจ้กับพวกรวมเจ็ดคนมาควบคุมยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพนั้น เรื่องนี้นายณรงค์จุ้ยเสยนะคะผู้บัญชาการเรือนจำกลางพิษณุโลกก็เปิดเผยว่าขณะนี้ทางเรือนจำกลางพิษณุโลกยังไม่ได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจและยังไม่มีเอกสารส่งมาที่เรือนจำกลางพิษณุโลกอย่างเป็นทางการเพียงแต่ทราบข่าวนะว่า อาจจะมีการย้ายตัวอดีตผู้กำกับโจ้ไปกรุงเทพแต่ถ้าหากเป็นเรื่องจริงในส่วนของเรือนจำกลางพิษณุโลกก็ต้องมีการวางแผนในการเคลื่อนย้ายต้อง มีการกักตัวตามมาตรการป้องกันโควิดนะคะว่าจะกักตัวใหม่หรือไม่ก็ต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ผู้สื่อข่าวสอบถามถึงอาการของผู้กำกับโจ้และพวกนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างผู้บัญชาการเรือนจำกลางพิษณุโลกก็บอกว่าทั้งเจ็ดคนเริ่มมีการปรับตัวได้ดีทุกอย่างก็ดูเป็นปกติค่ะ อืม นอกจากนี้นะคะก็แหล่งข่าวบอกว่าเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาทางทีมนักจิตวิทยาแล้วก็นักสังคมสงเคราะห์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย ไปพูดคุยกับอดีตผู้กำกับโจ้และพวกค่ะก็พบว่า อดีตผู้กำกับโจ้มีภาวะซึมเศร้าเล็กน้อยนอนไม่หลับนะคะก็ต้องมีการปรับตัวนั่นเองหมอก็เลยให้ยาผ่อนคลายแล้วก็ยานอนหลับเพื่อคลายเครียดนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นหนึ่งคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนนะคะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ